ผมถึงบอกว่ากัมพูชาเนี่ย มันยังไม่จบง่ายๆนะครับตราบใดที่เราเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะไปบดนะฮะพวกรถถังปืนใหญ่ของเขาได้หมดเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกซ้ำๆเพราะฉะนั้นประเด็นทั้งหมดทั้งมวลนี้ฮะไม่ใช่เฉพาะฝ่ายเราเป็นฝ่ายคิดนะ ประชาชนฝ่ายเขาเองเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยทำไมปล่อยให้เสียมเนี่ยนะครับถึงขนเอาเรือรบขนเอารถถังแล้วก็มีการปรากฏภาพเรื่องของเครื่องบินรบเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นไหมเสียมเนี่ย เอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาประชิดชายแดนแล้วแต่ก็ยังมีคนเขมรปักใจเชื่อว่าเอ๊ะแล้วรัฐบาลเราเนี่ยนะครับ จะพูดแต่คำว่าสันติภาพไปทำไมเพราะว่าฝ่ายนู้นเนี่ยเขาไม่ได้แสดงความต้องการเลยเห็นไหมท่านผู้ชม
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารนะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชา นำมาเสนอครับ ก็เป็นข่าวประจำวันที่สิบห้าพฤศจิกายนฮะก็ถือว่าสถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ภาพที่มันปรากฏฮะเมื่อวานเนี่ยมันเริ่มประจักษ์ชัดแล้วที่กำลังจะบ่งบอกว่ากองทัพไทยฮะสามเหล่าทัพเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังสอดประสานงานกันครับเรียกว่า ทำงานกันอย่างเป็นระบบและมีการเคลื่อนกำลังฮะ อย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของกองทัพอากาศกองทัพเรือและกองทัพบก ทีนี้ภาพดังกล่าวเนี่ยถามว่ามันมาจากไหนฮะส่วนหนึ่งนั้นมันก็มาจากฝั่งของเขมร ทั้งนั้นเลยฮะ เพราะว่าเขมรเองเนี่ยต่างก็มีการรายงานเรื่องของความเคลื่อนไหวฮะที่มาจากเหล่าทัพของประเทศไทย เพราะว่ามันมีภาพปรากฏฮะ อย่างล่าสุดท่านผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นกระแสข่าวนะที่มาจากสองพื้นที่ฮะในพื้นที่จังหวัดเกาะกงฮะแล้วก็พื้นที่ เกาะกูดในฝั่งไทย มันมีการไปประสบพบเจอฮะเรื่องของเรือรบไทยเนี่ยนะครับประมาณสองลำ ก็ทำการลาดตระเวนฮะในเส้นเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชา อยู่ประมาณเกาะลอยฮะแล้วก็ทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็คือเกาะกงเขาก็เห็น ว่ามันมีเรือรบไทยเนี่ยประมาณสองลำแล้วก็เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่นะ ในมุมมองของเขา เขาก็ต้องการนำไปเปรียบเทียบกับเรือรบบ้านเขาเนี่ยลำหนึ่งมีขนาดที่เล็กกว่าหากว่าจะมีการนำมาเปรียบเทียบกับฝั่งไทยเนี่ย คนละเรื่องเลยฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ภาพเนี่ยมันก็เลยมีการออกมาด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ยสองช็อตฮะ ช็อตแรกก็มาจากชาวประมงคนหนึ่งฮะเขาก็เกิดอาการตกใจว่าเฮ้ย เรือรบของไทยฮะมาทำอะไรที่นี่เนี่ย มาลอยแล่นน้ำอยู่แถวพื้นที่เนี่ยฮะเกาะลอยเนี่ยนะครับแล้วก็ใกล้เคียงกับพื้นที่เกาะกงแล้วก็อีกมุมหนึ่งฮะ มันเป็นมุมที่บนแผ่นดินของเกาะกงเนี่ยจังหวัดเกาะกงฮะชาวกัมพูชาเขาก็เห็นก็เลยมีการก็ไปถ่ายภาพ และก็นำภาพดังกล่าวท่านผู้ชมครับ มาโพสต์ฮะในสื่อสังคมออนไลน์ของกัมพูชา พวกเขาก็มีความหวั่นวิตกว่ากองทัพเรือไทยครับตอนนี้บุกเข้ามาแล้วครับ ถึงหน้าบ้านแล้วก็คือในจังหวัดพื้นที่เกาะกง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางด้านกองทัพอากาศฮะตอนนี้ก็มีกระแสข่าวนะ ตรงนี้ก็เกิดในโซเชียลมีเดียไทยนะครับ ว่าตอนนี้กองทัพเนี่ย กำลังเตรียมความพร้อมครับ เครื่องบินรบทั้ง เอฟ ห้า เอฟ สิบหก Gripen ฮะเตรียมพร้อม แล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ได้ดำเนินการครับทำการ warm up เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็มีความเชื่อมั่นกันว่าถ้าจะ warm up เนี่ยก็น่าจะมีการ warm up ทั้ง สาม แบบ ทั้ง เอฟ ห้า เอฟ สิบหก แล้วก็ Gripen เรื่องงวดนี้ท่านผู้ชมครับก็ต้องขอบอกว่า สัญญาณที่ทอเขาส่งมาเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนการส่งสัญญาณนะไปยังฝั่งนู้นเหมือนกันว่าปฏิบัติการคราวนี้ฮะมันจะต้องหนักหน่วงกว่า ปฏิบัติการที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา น่าจะมีการนำเครื่องบินทั้งสามแบบครับเข้ามาในพื้นที่ ปฏิบัติการหากว่ามันเกิดเรื่องของธงเขียวนะฮะขึ้นมา กองทัพก็คงต้องปฏิบัติการหนักนะฮะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของกองทัพอากาศ ซึ่งมันก็มีภาพปรากฏชัดเจนนะ จากโซเชียลมีเดีย ถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมครับก็ยังคงเหมือนเดิมว่าขอให้ประชาชนเนี่ยนะครับอย่าได้มีการเผยแพร่การเคลื่อนย้ายกำลังพลอะไรต่างๆนะฮะโดยเฉพาะในฝั่งเราเนี่ยปิดไว้ก่อน แต่ว่าภาพดังกล่าวส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากโซเชียลมีเดียของเขมร เราก็สามารถนำมาเปิดเผยได้ เพราะว่าฝั่งนู้นเขารับทราบแล้ว เราก็ไม่มีอะไรจะต้องปกปิด ทีนี้ในส่วนของกองทัพบกฮะท่านผู้ชมเมื่อวานเนี่ย มันก็มีการได้เห็นนะฮะ ว่า โซเชียลมีเดียของเขมรนะฮะ พบว่ามันมีเรื่องของรถถังฮะเป็นรถถังหลักของไทยนี่แหละกำลังเคลื่อนตัวเข้ามายังพื้นที่ ใกล้เคียงกับจังหวัดพระวิหารนะฮะ ก็คือฝั่งเขาเนี่ยก็คือจังหวัดพระวิหาร เขมรเนี่ยก็เลยมีการเข้าไปถ่ายภาพฮะแล้วก็วิดีโอเนี่ยสังเกตเห็นว่ารถถังของกองทัพบกไทยเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา บริเวณพื้นที่ชายแดน คลิปดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าสร้างความตื่นตระหนกฮะให้แก่กัมพูชาเป็นอย่างมาก เขาก็ต้องการจะสื่อว่าณขณะนี้ฮะทบเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมฮะเพื่อที่จะ ลุกแล้วก็รบกับฝ่ายเขา ท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ฮะคือภาพที่มันปรากฏให้เห็นนะเราก็ว่ากันไปตามสื่อเขมรนะที่เขามีการถ่ายทำออกมาเราก็สามารถเปิดเผยได้ คือตรงเนี้ยเราต้องการจะบ่งบอกว่าสามเหล่าทัพครับเขาเตรียมความพร้อมแล้วแล้วก็มีการส่งกำลังต่างๆเนี่ยนะฮะประชิดชายแดนนะครับ ตรงนี้คือภาพของเรานะ ทีนี้ภาพของเขาเนี่ยก็มีเหมือนกันฮะ ภาพของเขาก็คือว่าด้านหน้าเนี่ยหมายถึงเขาต้องการพูดถึงว่าสันติภาพตัวเขาเป็นผู้โดนรังแกเป็นผู้ถูกกระทำกลายเป็นเหยื่อ นั่นคือประเด็นการเมือง สิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเล่นตีบทฮะสองหน้า หน้าแรกเนี่ยก็เป็นเหยื่อนะฮะ ขอความสงสาร ขอความเห็นใจจากประชาคมโลกครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมครับ ได้มีการนำเรื่องของกองกำลังนะฮะมาซุกซ่อนครับ รถถังที่มีการถ่ายภาพฮะต่อคณะกรรมการผู้สังเกตการอาเซียน เอ โอ ที เนี่ยก็ถ่ายให้เห็นว่าเนี่ยฉันรักสันติภาพนะ เอารถถังกลับ เอารถปืนใหญ่อัตราจร เอส เอส หนึ่ง กลับ เอาจรวดและลำกล้อง บี เอ็ม สองหนึ่ง กลับ ท่านผู้ชมครับ นั่นคือหน้าฉากฮะที่ต้องการแสดงให้ชาวโลกได้เห็น แต่หลังฉากคืออะไร หลังฉากฮะโซเชียลมีเดียกัมพูชาเหมือนกันฮะ เขาก็มีการเผยแพร่และเรื่องของการนำรถถัง แล้วก็มีการเข้ามาซุกซ่อนในพื้นที่ป่าต่างๆ เราเรียกว่าตอนเนี้ยเราก็ได้รับกระแสข่าวมาเยอะฮะ ที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยมันเอารถถังเข้ามานะ สอดไส้เข้ามาเนี่ยจำนวนไม่ใช่น้อยครับ แล้วก็นำรถถังเราเนี่ยมาซุกซ่อนในป่าแล้วก็คุมด้วยอ่ะสแลนสีเขียว สีดำมั่งเพื่อเป็นการกลบเกลื่อนนะฮะ ตามภูมิประเทศ นอกเหนือจากนี้ก็มีการนำเรื่องของปืนใหญ่อัตราจรนี่แหละท่านผู้ชมครับ ที่มันขนออกแล้วมันก็ขนเข้ามาแล้วตั้งแนวครับตามพื้นที่ต่างๆ แล้วก็จรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง ก็มีการลักลอบฮะขนเข้ามา อย่างที่บอกว่าหน้าฉากเนี่ยนะฮะแสดงความเป็นคนที่รักสันติภาพ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แหละ ผมถึงบอกว่ากัมพูชาเนี่ยมันยังไม่จบง่ายๆนะครับ ตราบใดที่เราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปบดนะฮะ พวกรถถังปืนใหญ่ของเขาได้หมดเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกซ้ำๆ เพราะฉะนั้นประเด็นทั้งหมดทั้งมวลนี้ฮะ ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายเราเป็นฝ่ายคิดนะ ประชาชนฝ่ายเขาเองเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยทำไมปล่อยให้เสียมเนี่ยนะครับ ถึงขนเอาเรือรบ ขนเอารถถัง แล้วก็มีการปรากฏภาพเรื่องของเครื่องบินรบเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นไหมเสียมเนี่ยเอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาประชิดชายแดนแล้ว แต่ก็ยังมีคนเขมรปักใจเชื่อว่าเอ๊ะแล้วรัฐบาลเราเนี่ยนะครับ จะพูดแต่คำว่าสันติภาพไปทำไม เพราะว่าฝ่ายนู้นเนี่ยเขาไม่ได้แสดงความต้องการเลย เห็นไหมท่านผู้ชม มันเป็นการแสดงออกในเชิงของความย้อนแย้งอย่างมากครับ เขาก็พูดถึงว่าเนี่ยประเทศไทยมีทั้งกริปเพนมีทั้ง เอฟ สิบหก แต่พวกเขาเนี่ยนะฮะกำลังจะบุกเข้ามาโจมตีเรา ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นกระแสข่าวแรกครับนำมาเสนอกัน แล้วก็ประเด็นอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะขอเอ่อไล่เรียงกันไปนะครับในข่าวที่สองแล้วก็ข่าวที่สามฮะติดตามกันทุกข่าววันนี้ก็เรียกว่ามีข่าวค่อนข้างที่จะเอ่อเข้มข้นกันพอสมควรครับ